รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัท BANPU จำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ พบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉัน สจีพร หริพงศ์ค่ะ มาพร้อมกับสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน เรานำมาเสนอให้ได้ชมกันเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กด สามสิบ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ รายการของเราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกัน ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กฟผ.ค่ะ ในงานแถลงข่าวการจัดงาน สามสิบ ปี การจัดการด้านการใช้ไฟฟ้า กฟผ. Demand Side Management หรือ ดี เอส เอ็ม ค่ะ เพื่อรณรงค์นะคะส่งเสริมให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการดำเนินโครงการต่างๆ ช่วยให้ประชาชนและประเทศประหยัดการใช้พลังงาน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ คุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวโน รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แถลงการจัดงาน สามสิบ ปี การจัดการด้านการใช้ไฟฟ้า กฟผ. Demand Side Management หรือ ดี เอส เอ็ม ซึ่งโครงการภายใต้การดำเนินงาน ดี เอส เอ็ม นะคะ เป็นหนึ่งในกลไกสนับสนุน Support Measure Mechanism การชดเชย และหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หรือว่า ซี โอ ทู อย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิดหลัก สาม อ ประกอบด้วย อุปกรณ์ โครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า อาคาร โครงการอาคารประหยัดพลังงาน โครงการบ้านเบอร์ ห้า โครงการโรงแรมเบอร์ ห้า รวมถึงโครงการส่งเสริมการใช้หลอด แอล อี ดี ประสิทธิภาพสูง และอุปนิสัย โครงการห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนสีเขียว และชุมชนประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านประเสริฐศักดิ์เชิงชวโนนะคะท่านรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นั่นเองนะคะวันนี้ท่านคะขออนุญาตค่ะให้ท่านช่วยกล่าวถึงความสำเร็จของโครงการ สามสิบ ปี ดี เอส เอ็ม ค่ะ
โครงการนี้นะครับเป็น paradigm หนึ่งก็คือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า paradigm shift ก็คือว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่านิสัยในการใช้ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยได้ ตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ เวลาคนไปเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Electric Appliance หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นบริโภคไฟนะฮะเขาจะเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ ห้า มันหมายความว่าเครื่องใช้เหล่านั้นเนี่ยได้รับการตรวจรับแล้วว่าเป็นเครื่องใช้ที่ประหยัดการใช้ไฟฟ้าได้ ตัวที่สองเนื่องจากว่า อุปกรณ์เหล่านี้เป็นการประหยัดไฟ เพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้าหรือว่าการใช้ไฟฟ้าของบ้านเขาเนี่ยก็ลดลงได้ เพราะฉะนั้นในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันช่วยให้ลดการใช้ไฟฟ้าลงไปได้กว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านหน่วยนะครับ ถ้าคิดค่าไฟอยู่แถวๆห้าบาทเนี่ยมันก็จะตกประมาณสัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทที่ประหยัดค่าใช้ไฟฟ้าลงไปได้ นอกจากนั้นการปล่อย ซี โอ ทู หรือว่า carbon emission ก็จะลดลงไปได้ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านตัน นะครับ
และถือว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลเนี่ยออกมาเป็นในแนวทางที่น่าพอใจไหมคะท่าน
ผมมองว่า positive ก็คือว่าการที่ชาวบ้านได้รู้จักว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนประหยัด มันก็ทำให้เขามั่นใจ คือเขาสามารถซื้อของโดยที่มั่นใจว่าอุปกรณ์เหล่านั้นจะประหยัดค่าไฟให้เขาได้จริงๆ
อืมและสุดท้ายค่ะท่านคะอยากให้ท่านเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาร่วมงาน สามสิบ ปี ดี เอส เอ็ม กันเยอะๆค่ะ
ก็วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก เนี่ยก็ที่หอเก้านะครับแถว Impact Arena อยากให้ทุกท่านมีโอกาสนะครับ มาแวะดูว่างานเนี่ยมี conceptual หรือว่าการการออกแบบหรือว่าการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มาดูว่าในงาน แอล อี ดี Expo มีงาน Building Construction เหล่านี้ท่านซื้อเครื่องมือหรือว่าหลอดไฟอุปกรณ์ประหยัดไฟเนี่ยจากในงานได้ แล้วเห็นเขาบอกว่าเอาเครื่องราคาพิเศษมาในงานด้วย แล้วก็อุปกรณ์การก่อสร้าง หรือท่านจะก่อสร้างบ้านที่มันประหยัดพลังงานอะไรเนี่ยท่านก็มาหาวัสดุหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดพวกนี้ได้ ก็เชิญชวนกันมาชมครับ
ด้วยความมุ่งมั่นที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ได้ดำเนินงานเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพในทุกภาคส่วนนะคะพร้อมกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือร่วมใจของทุกคนจึงทำให้เกิดผลสำเร็จของการดำเนินงาน ดี เอส เอ็ม ได้ค่ะในโอกาสนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปร่วมงานครบรอบ สามสิบ ปี ดี เอส เอ็ม กันได้ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะภายในงานค่ะนอกจากจะมีการจัดแสดงนิทรรศการนะคะผลสำเร็จ สามสิบ ปี ดี เอส เอ็ม แล้วนะคะยังมีการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์เบอร์ ห้า ในราคาพิเศษอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมธุรกิจพลังงาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและศึกษาดูงาน การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพเอทานอลด้วยกากน้ำตาล พร้อมทั้งชมกระบวนการการหมักกากน้ำตาลที่มีการควบคุมทั้งขั้นตอนการผลิต และการควบคุมคุณภาพในการกลั่นเอทานอล ณ บริษัท บี บี จี ไอ Bioethanol จำกัดมหาชน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ไปรับชมกันค่ะ กรมธุรกิจพลังงาน ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี นำคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิตเอทานอล คุณภัทธิรา สายปทุมทิพย์ รองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน หรือทผ นำคณะเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน เข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิตเอทานอล บริษัท บี บี จี ไอ Bioethanol จำกัดมหาชน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเอทานอลเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคขนส่ง มีกำลังการผลิต สามแสน ลิตรต่อวัน ใช้วัตถุดิบหลักในการผลิตจากกากน้ำตาล คุณภัทธิราสายปทุมทิพย์เปิดเผยว่า ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานผลิตเอทานอล ยี่สิบแปด โรง มีกำลังการผลิตเอทานอลรวม หกจุดเจ็ดสอง ล้านลิตรต่อวัน มีปริมาณการใช้ในช่วง แปด เดือนแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหก ล้านลิตรต่อวัน ลดลงเมื่อเทียบกับ สอง ปีก่อนนะคะ สำหรับทิศทางในระยะยาวนะคะ ตามร่างแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ Oil Plan สองพันยี่สิบสาม กรมธุรกิจพลังงานได้คาดการณ์ว่า เอทานอลในภาคขนส่งจะมีปริมาณการใช้สูงสุดที่ หก ล้านลิตรต่อวัน และจะเริ่มลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากยานยนต์ไฟฟ้าที่จะเข้ามาทดแทนการใช้รถยนต์สันดาปภายใน โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ซึ่งคาดว่าจะเห็นผลกระทบในระยะ สิบ ปีข้างหน้า ดังนั้นตามร่าง Oil Plan สองพันยี่สิบสามกรมธุรกิจพลังงานจึงได้กำหนดมาตรฐานส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจใหม่ โดยมีการพิจารณาโอกาสและทิศทางของเชื้อเพลิงชนิดใหม่ ร่วมกับร่างแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หรือ เอ อี ดี พี สองพันยี่สิบสาม ดำเนินการโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน หรือพอพอที่มีความเห็นร่วมกันว่าเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน ถือเป็นพลังงานสะอาดชนิดใหม่ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคการบิน คุณผู้ชมคะ คาเฟ่อเมซอนจับมือ Grab เปิดตัวโครงการ รับเอง งดแยกไม่แจกถุง ชวนลดใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้ง พร้อมดันตลาด Delivery ด้วยแก้วอเมซอนไบโอคัพไปติดตามรับชมกันค่ะ คุณนิตยาธำรงราชนิติ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์ และการตลาดคาเฟ่อเมซอนบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ และคุณจันสุดา ธนานิตยอุดม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพาณิชย์และการตลาด Grab ประเทศไทย ร่วมจัดโครงการ รับเอง งดแยก ไม่แจกถุง ชวนลูกค้าคาเฟ่อเมซอนที่ใช้บริการ Delivery ผ่าน Grab ร่วมลดขยะพลาสติกจากการเลือกไม่แยกน้ำแข็ง และไม่รับถุงพลาสติก เมื่อสั่งเครื่องดื่มผ่านบริการรับเองที่ร้านค่ะ ซึ่งมีให้บริการเฉพาะที่ Grab เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ทั้งคาเฟ่อเมซอนและ Grab ยังมีแผนในการทำกิจกรรมการตลาดร่วมกันผ่านแคมเปญต่างๆ ตลอดทั้งปี โดยเน้นให้ผู้บริโภคหันมาดื่มกาแฟแบบรักโลก ผ่านแก้ว Amazon Bio Cup เพื่อผลักดันตลาด Delivery ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ใช้บริการทั่วไปจากวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เพียงใส่รหัส Pick Up สองศูนย์ รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อย บาทค่ะ สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัท BANPU จำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ คุณผู้ชมคะ ไปต่อกันที่บ้านปูแง้มทริค ปั้นโปรไฟล์ธุรกิจ เอส อี อย่างไรให้โดนใจนักลงทุน พร้อมชวนติดตามพัฒนาการธุรกิจ เอส อี ใน บี ซี สี่ ซี ปีที่ สิบสอง น่าสนใจอย่างไรไปรับชมกันค่ะ บ้านปูเผย ห้า คีย์สำคัญ สร้างโปรไฟล์ธุรกิจ เอส อี น่าเชื่อถือ ดึงดูดนักลงทุน ร่วมผลักดันธุรกิจโต กิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise หรือ เอส อี อาจเกิดจากการมีไอเดียเพื่อสังคมที่ดี แต่การจะทำธุรกิจ เอส อี ให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนั้น ต้องมีแนวทางการดำเนินธุรกิจแบบหวังผลที่ชัดเจน และพร้อมที่จะนำเสนอให้กับนักลงทุนที่สนใจ ดังนั้นนอกเหนือจากการสร้างความเชื่อมั่นว่าธุรกิจจะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว การมีโปรไฟล์ธุรกิจที่น่าเชื่อถือ จึงเป็นสิ่งที่ เอส อี ควรให้ความสำคัญ เพราะมีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนค่ะ บริษัท BANPU จำกัดมหาชน ร่วมกับสถาบัน Change Fusion ในฐานะผู้สนับสนุนกิจการเพื่อสังคมมาอย่างยาวนาน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการกิจการ เอส อี ให้สามารถสร้างโปรไฟล์ธุรกิจให้แข็งแกร่ง ผ่านการดำเนินโครงการ BANPU Champion for Change หรือ บี ซี สี่ ซี โดยโครงการได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนธุรกิจและปั้นโปรไฟล์แบบมืออาชีพ มาช่วยเพิ่มทักษะในการทำโปรไฟล์ธุรกิจ และพัฒนาศักยภาพให้กับผู้ประกอบการกิจการเพื่อสังคม เพื่อทำให้ เอส อี สามารถระดมทุนและสร้างการเติบโตได้ต่อเนื่องค่ะซึ่งปีนี้เป็นปีที่สอง ที่ บี ซี สี่ ซี ได้คัดเลือก เอส อี ที่มีประสบการณ์และผ่านการดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่ง ที่ต้องการโตขึ้นไปอีกขั้นจำนวน หก โครงการ มาเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาศักยภาพกิจการระยะขยายผล หรือ Acceleration Program ซึ่งหนึ่งในกระบวนการหลักที่ผู้เข้าร่วมจะได้รับการพัฒนาคือการสร้างโปรไฟล์ธุรกิจที่ตอบโจทย์สิ่งที่นักลงทุนต้องการเห็นค่ะ ห้า กุญแจสำคัญช่วยปั้นโปรไฟล์ธุรกิจ เอส อี ให้ดึงดูดนักลงทุน คุณไฮดี้เหลิง ผู้จัดการฝ่ายบริหารธุรกิจแห่ง Change Fusion ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนธุรกิจในกิจการเพื่อสังคมเผยว่า หลักสำคัญในการพัฒนาโปรไฟล์ธุรกิจเพื่อเพิ่มโอกาสในการร่วมลงทุนของนักธุรกิจได้นั้น ผู้ประกอบการควรยึด ห้า ข้อสำคัญดังนี้ ต้องชัดเจนว่าธุรกิจของตนเองอยู่ในอุตสาหกรรมใด มีแผนและแนวทางขยายกิจการในอนาคต เข้าใจบริบทในการสร้าง Impact กับสังคม หรือ Social Impact มีแผนบริหารและการจัดการความเสี่ยง และจัดการตัวเองอย่างไรให้เป็น เอส อี ที่นักลงทุนชอบ ด้วยเครื่องพิสูจน์การนำเสนอ คุณสมิทธิพร เศรษฐปราโมท Head of Corporate Venture Capital บริษัท BANPU จำกัดมหาชน ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน ได้ให้คำแนะนำว่า ประเภทของนักลงทุนที่จะลงทุนใน เอส อี คือคนที่อยู่ในแวดวง Impact Fund หรือกองทุนบนหลักการแห่งความยั่งยืน สิ่งแรกที่นักลงทุนประเภทนี้มองหาคือการมีเครื่องพิสูจน์ว่าธุรกิจสามารถสร้างผลลัพธ์ได้จริง ทั้งด้านผลกำไรและผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมที่เห็นอย่างเป็นรูปธรรม มีการวางแผนรับมือหรือบริหารจัดการธุรกิจในภาวะวิกฤตได้อย่างไร มีความสามารถในการสร้างรายได้ในระยะยาวมากแค่ไหน รวมถึงมีทิศทางการเติบโตธุรกิจและความสามารถในการมอบผลตอบแทนได้ในสัดส่วนที่ตกลงกันในระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่ เช่น ธุรกิจจะมีแนวโน้มการเติบโตหรืออยู่รอดอย่างไรภายในเวลา สามถึงห้า ปี นอกจากนี้การมีการนำเสนอที่ดีและสอดคล้องกับความสนใจของนักลงทุนก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะนอกจากตัวเลขผลประกอบการกำไร นักลงทุนยังมองหาตัวเลขที่แสดงถึงผลกระทบด้านอื่นๆด้วย อาทิ หากลงทุนใน เอส อี นี้แล้ว จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้จำนวนกี่ราย หรือลดอัตราเจ็บป่วยของผู้ป่วยได้ในสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหาก เอส อี สามารถพัฒนาทักษะการนำเสนอไปพร้อมกับการตีกรอบปัญหาที่แสดงให้เห็นถึงแนวทางการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพได้ จะช่วยเพิ่มโอกาสการลงทุนธุรกิจได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อให้กิจการ เอส อี สามารถเสริมจุดเด่น แก้ไขจุดด้อย สร้างการเติบโตในระดับที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้อีกด้วย จึงเป็นต้นกำเนิดของ Acceleration Program ภายใต้โครงการ บี ซี สี่ ซี ทางด้านคุณรัฐพล สุขันธี ผู้อำนวยการสายอาวุโส สื่อสารองค์กรบริษัท BANPU จำกัดมหาชน ได้กล่าวว่า ในปีนี้ได้สานต่อกิจกรรม Acceleration Program โดยได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวง Impact Fund มาให้คำแนะนำการสร้างโปรไฟล์ธุรกิจที่ตอบโจทย์นักลงทุน ซึ่งหลังจาก เอส อี ทั้ง หก ทีมที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วในปีนี้นะคะ มีโปรไฟล์ธุรกิจที่พร้อมแล้ว เราก็จะสานต่อกิจกรรม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอธุรกิจกับนักลงทุนตัวจริง ในปลายเดือนกันยายน และเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อโอกาสในการต่อยอดธุรกิจ และสร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคมที่กว้างขึ้นได้จริงค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณรัฐพลได้ตั้งความหวังว่าการเพิ่มศักยภาพและช่วยต่อยอดธุรกิจของ เอส อี ภายใต้โครงการดังกล่าวนะคะ จะช่วยให้ประเทศมีจำนวน เอส อี ที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่ชุมชนได้ในระยะยาวอีกด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัท BANPU จำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ คุณผู้ชมคะไปต่อกันด้วยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือทช และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี จับมือหน่วยงานภาครัฐจังหวัดระยองชุมชนตำบลเนินค้อและตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนนะคะช่วยกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero และการปล่อยปูแสมเพื่อส่งเสริมอาชีพและคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนท้องถิ่นระยองภายใต้โครงการยิ่งปลูกยิ่งดีไปชมกันค่ะ คุณไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีร่วมด้วยคุณอภิชัยเอกวนากุลรักษาการอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือทช และดร.คงกระพันธ์อินทระแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ จี ซี พร้อมทั้งผู้บริหารชุมชนในพื้นที่และพนักงานจิตอาสาร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนณพื้นที่ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองดร.คงกระพันธ์อินทระแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี กล่าวว่า จี ซี มีความมุ่งมั่นพร้อมสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนมีแผนงานที่ชัดเจนในการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ และพร้อมเดินหน้าสู่ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ โครงการนี้นะคะสำเร็จด้วยดีเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะและเมื่อการดำเนินโครงการในพื้นที่ของทช.แล้วเสร็จจะสามารถนะคะสร้างให้เกิดประโยชน์ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและบรรเทาผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและยังประโยชน์ในการสร้างให้เกิดงานอาชีพและเศรษฐกิจชุมชนที่แข็งแรงในอนาคตต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ ยู บี อี Group จัดกิจกรรม ยู บี อี Care ปล่อยปลาปลูกป่าอนุรักษ์ลำโดมปีที่เก้าไปติดตามรับชมกันค่ะ คุณสุริยศโคสุรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือ ยู บี อี ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลังรายใหญ่ของประเทศไทยนำทีมพนักงานจิตอาสาของ ยู บี อี และบริษัทในเครือจัดกิจกรรม ยู บี อี Care ตุ้มโฮมลำโดมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์แม่น้ำลำโดมใหญ่แหล่งน้ำธรรมชาติและเป็นลำน้ำสาขาแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมสำคัญประกอบด้วยกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัว จากเครือข่ายประมงจังหวัด และกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน สองร้อย ต้น จากสวนพฤกษศาสตร์ ดงฟ้าห่วน และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า กรมอุทยานแห่งชาติ โดยได้รับเกียรติจากคุณสมมาตรโพธิ นายอำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นประธานในพิธี และมีผู้แทนหน่วยงานราชการ สมาชิกในชุมชน เยาวชนร่วมกิจกรรมค่ะ ณ หาดทรายทอง ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยู บี อี ได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า หกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ตัวนะคะ ตลอดโครงการ ส่วนกิจกรรมปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อสร้างกำแพงทางธรรมชาติ ดักจับฝุ่นละออง และสร้างอากาศสะอาด ยู บี อี ตั้งเป้าหมายการปลูกต้นไม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้รวม สองหมื่น ต้นด้วยกันค่ะ และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่ทางรายการของเรานำมาฝากกันเป็นประจำนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการของเราย้อนหลังค่ะ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ที่ขึ้นตรงด้านหน้าจอนี้เลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของนาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ